ตรงนี้คือ แยกหนองคายวิทยานะฮะ เป็นการ แก้ไขจุดเสี่ยง ของเทศบาลเมืองหนองคาย ซึ่งเดิมทีจุดนี้เนี่ย เคยมีเหตุชนเสียชีวิต 2 ครั้งนะครับ แล้วก็ ทีมสอบสวนลดอุบัติเหตุได้บูรณาการกัน ลงพื้นที่แล้วก็วิเคราะห์ จุดเสี่ยงนะครับ จนตกผลึกนะครับ มาวันนี้ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ ทางเทศบาลเมืองหนองคายก็ได้ดำเนินการ ตั้งตุ๊กตาล้มลุกนะครับ ซึ่งเป็นพลาสติก ถ้าตรงออก มาด้าน หน้าโรงเรียนหนองคายวิทย์เนี่ยฮะ ตรงนี้เดิมทีรถจะยูเทิร์นกลับได้นะครับ แต่ว่า หลังจากนั้นได้ใช้ ตุ๊กตามาไม่ให้กลับรถ จะต้องไปเข้าวงเวียนนะครับ รถที่มาจากนาไก่นะครับ ก็ต้องเข้าวงเวียนนะครับ นะครับ มีการติดสปอตไลท์เพิ่มนะครับ มีแสงสว่าง เนี่ยวงเวียนครับ รถที่ออกมาจาก บ้านนาไก่นะครับ ก็ จะเข้าในเมืองก็ต้องมาเข้าวงเวียนนะครับ นะฮะ แล้วก็ถัดมาตรงนี้นะครับ จะมีซอยออกจากหมู่บ้านตรงนี้ ก็ต้องออกซ้ายไปกลับรถตรง อีกประมาณ 60-70 เมตรนะครับ แต่ถ้าตรงออกมาเลยก็จะเป็นการย้อนศรซึ่ง อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ก็ ฝากถึง คนหนองคายแล้วก็ต้องขอบคุณทาง เทศบาลเมืองหนองคายนะครับ ที่ช่วยกันแก้ปัญหาลดอุบัติเหตุ ลดเจ็บลดตายนะครับ อันนี้ ใหม่ๆอยู่นะครับ ก็ฝากพี่น้องชาวหนองคายนะครับ ให้ เรียนรู้นะครับ การเข้าวงเวียนจะต้องให้รถทางขวาไปก่อนนะครับ